ทำไมเราถึงไม่แนะนำการฉีดพ่นยาฆ่าแมลง
มันไม่ดีต่อสุขภาพนะสมมุติเราฉีดเนี่ยถ้าอากาศไม่ได้ถ่ายเทมีผลกระทบกับเรานะครับการก็หัวใจเต้นเร็ว
คลื่นไส้
มันจะวูบๆอะคุมไม่ไหวค่อยฉีด ผมจะใช้เป็นสตาร์เกิลจี
คุมแมลงด้วยวิธีนี้
ปลอดภัยมากกว่า แต่บางทีก็คุมไม่หมดไม้ที่อยู่ในเครื่องปลูกที่เป็นดินประมาณนี้นี่โดนแมลง มันจะเป็นแบบฝุ่นๆขอบใบเหลืองๆเงี้ยปกติแล้วเวลาผมปลูกจะใส่เครื่องปลูกสตาร์เกิลจีคราวนี้มันคุมไม่อยู่ เพราะว่าผมเอาไปวางไว้กับพื้นนะและเนี่ยผมก็ได้ฉีดยาไปประมาณ 3 รอบแล้ว อาทิตย์ละครั้งคุมไม่อยู่ก็จำเป็นจะต้องฉีด แต่ฉีดก็ต้องป้องกันสำหรับฟิโลสตาร์เกิลจีคือเพียงพอแล้ว แต่ไม้ที่เป็นช้างพวกอะไรพวกเนี้ยสตาร์เกิลจีเอาไม่อยู่ ก็ต้องพ่นนะอาทิตย์ละครั้งแล้วก็เปลี่ยนตัวยาประมาณ 3 ครั้งแมลงก็จะหายหลังจากนั้นนะผมก็จะไม่ฉีดเลย จะมาโรยสตาร์เกิลจีด้านบนเอานะครับ
พอฉีดแล้วยังไม่ควรเข้าโรงเรือน
แต่ถ้าอากาศถ่ายเทเข้าได้ไม่มีปัญหานะใช้ต่อเมื่อจำเป็นแต่ยาเนี่ยแนะนำว่าให้ไปสอบถามร้านขายยา อย่าใช้ในปริมาณ